โอเคครับผม มาดักลอบครับผม ลอบหอไอเฟล ย้ายมาหมองไม่อีกแล้วครับผมหมองเก่าบ่จวด <laughs> คือเก่าครับผม เหยื่อข้าวเจ้าครับผมสองหลังเนาะ โอเค เดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่กับหมายไหมครับผม มื้อเช้าเจอกันครับ สวัสดียามเช้า ยามรอบหอไอเฟลพี่น้องใส่เหยื่อไว้มือว่านนี่แหละเนาะ ย้ายมาใหม่ครับผมมองไหนบ่หมานก็ย้ายไปเรื่อย ไม้นี่น้ำสีแห้งสีเบิดแหละครับผม ทั้งเบิดสองหลังเนาะ อยู่มุมนี่หลังหนึ่งครับผมเดี๋ยวไปรุ่นหลังนี้ก่อนครับว่าสิมานบ่ ไปลุยครับลุย ดูทรงในเงียบๆพี่น้อง สีเงียบๆ ไม่ลองไม่รู้ ขี้ตมลม อุ้ย อุ้ย อุ้ยปลาขาวงามพี่น้อง อุ้ยปลาขาวงามพี่น้องปลาขาวงาม นี่ อุ้ยปลาตะเพียนครับผมปลาตะเพียน ใส่พอดีลาบเลยพี่น้อง อุ้ยนี่แหละของมัก อุ้ยตัวงามครับ เออปลานิ่นบ่มีเลยครับผม แต่ว่าหมายนี่ผมเคยมาลงคายอยู่ครับผมปลาตะเพียนหลายอย่างนี่ โอเคปะเก็บเก็บเก็บ แจ๋วครับใส่งาม อ่า ห้าแต้มสวยๆครับผม มีรุ่นไม้นี่มีรุ่นต่อ โอเคเดี๋ยวไปรุ่นกันอีกหลังนึงครับผม ปูนอีกหลังหนึ่งครับผมนู่นหลังหนึ่ง ไปรุ่นกันครับผม หมองนี้ก็เป็นตะคืออยู่เด้ เงียบเงียบพี่น้อง เงียบเงียบอีกแล้ว โอ้ย หอยปังลูกเดียว <laughs> หอยปังพี่น้อง เขายังยั่งอยู่เขา บ่มีป่ามาวะ อันนี้ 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 เต่าน้อยหนึ่งตัว ผลงานมือนี้คือสีได้เท่านี้แหละพี่น้อง ได้ตะปาตะเพี้ยนไม้นั่น โอเคคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับผมเจอกันคลิปหน้า ปล่อยปล่อยปล่อย อ่ะไปไปปล่อยไปปล่อยไป อย่ามาซนอีกนะอย่ามาเข้าอีกนะ อ้าวอ้าวไปไม่ได้ติด ติด อ้าวติด เต่าน้อยติด